ก็สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบพ้อกับบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะ ก็จากที่ FC แกว่าให้มาเบิ่งฟาร์มควายขุนเนาะพี่น้อง ขุนเนื้อเนาะ ลุงแกก็ยังบ่ทันได้เข้ามาพี่น้อง เพราะว่าแกอยู่อีกฟาร์มหนึ่งเนาะ ที่อยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่สองจุด ควายก็ยังเหลืออยู่คือเก่าพี่น้อง เพราะว่าพ่อค้าเขามาเอาบ่ได้เนาะ ประเทศปิดอยู่เนาะ ทางเวียดนามเขามาเอายังบ่ทันได้ ขนาดว่าเขาซื้อไว้แล้ว เขาก็บ่ทันได้เอาไปได้พี่น้อง ฝั่งทางหน้านั่นก็คือขายไปแล้ว ขายไปแล้ว มัดจำไปแล้ว เขาก็มาเอายังบ่ทันได้ นี่ตัวนี้ก็นานนู่นแหละ ขีดสีเขาขายไปแล้วพี่น้อง แต่ทางเวียดนามก็ขึ้นมาเอาบ่ได้เนาะ ก็เลยต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ ก่อน จนกว่าประเทศจะเปิดแล้วเขามาเอาได้ครับพี่น้อง ก็มีผลกระทบเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวัวขุนควายขุนเนาะ ที่ว่าส่งเนาะ เวียดนาม หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านจั่งซี้เนาะพี่น้อง มีผลกระทบเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันส่งออกบ่ได้เนาะ ก็ยากอยู่ครับ ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ เสียอาหารไปเรื่อยๆ เพราะว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ มันก็ถือว่าใช้ต้นทุนสูงอยู่พี่น้อง จากที่เฮาจะขายได้เนาะ ถึงเวลาเฮาขายแล้วปุ๊บ ลูกค้ามาเอาไปได้เลย เฮาเอารุ่นใหม่มาจั่งซี้พี่น้อง มันก็เฮ็ดบ่ได้ มันก็ถืกพอดีฟาร์มแกถืกช่วงที่ว่าโควิดนี่แหละพี่น้อง เข้าไทยเนาะ มันก็มีการปิดประเทศเนาะ แล้วมีการซื้อขายกันพอดีพี่น้อง แล้วส่งออกบ่ได้ เขาบ่สามารถมาเอาได้เนาะ มันก็เลยต้องค้างอยู่ในคอกจั่งซี้พี่น้อง บ่ซั้นน่ะเป็นรุ่นใหม่เบิดแล้วพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าคอกพุ้นเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าแกยังบ่ทันมา บ่มีคนอยู่บ้าน <laughs> ก็ไปอยู่ทุ่งนาเบิดพี่น้อง เพราะว่าส่วนหลาย ควายส่วนหลายก็จะออกไปไว้อยู่นาเนาะ เพราะว่าอยู่นาจะเป็นคอกใหญ่ คอกใหญ่กว่านี้เนาะ อยู่นา ก็ขังหลายสิบโตเนาะ อยู่นาเนาะ อยู่นี่เพิ่นก็ขังแค่บ่เกิน 25 ตัวมั้งพี่น้อง อยู่นี่ ส่วนหลายจะอยู่นาหมดเลย ก็ท่าเพิ่นมาแล้วพี่น้อง ก็ย่างเล่นไปละ เล่ใหญ่ๆ พี่น้อง ผมว่าหมู่นี้ก็บ่ต่ำกว่า 7-8 หมื่นนะพี่น้องเนาะ มันใหญ่คัก อึ๊บ ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ส่วนควายผมก็ว่าแกน่าจะขายออกไปบางส่วนเนาะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วมาก็คือมันเต็มเบิดเนาะพี่น้อง เต็มเบิด นี่ก็คอกก็ยังเปียกๆ อยู่ ก็แสดงว่าแกเพิ่งเอาออกไปบางส่วนล่ะ เพิ่งเอาออกไปบางส่วนเนาะ <coughs> แกก็บ่ได้ให้กินฟางหลายเด้อพี่น้อง เบิ่งว่าฟางแกให้เนาะ ช่วงเช้าเนาะ แกจะเน้นทางอาหารขุนอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าแกเร่งเอาเนื้อเนาะ เพราะว่าขุนเร่งเนื้อเนาะ <coughs> แล้วทีเนี้ย ผมว่าปัญหาของแกคือตอนนี้ก็คือควายมันบ่ได้นอนน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่แต่ในฮ่ม มันก็สิเฮ็ดให้ผิวหนังแห้งเนาะพี่น้อง ผิวหนังแห้ง ผิวหนังเปลี่ยนสี จากสีดำๆ สวยๆ มันก็สิออกเป็นขาวๆ มันใหญ่แฮงพี่น้อง ตัวผู้เนาะ แกก็ขุนมาพร้อมควายแหละพี่น้อง 7-8 เดือนแล้วมั้งนี่ เพราะมันส่งบ่ได้เนาะ เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันมักคันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวสิได้มาเผยแพร่ความรู้เนาะ ในการขุนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามชมคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ